สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักค่ะ วันนี้เราจะซุปมะเขือนะคะ เพื่อนๆซุปมะเขือ มะเขือนี้เราล้างทำความสะอาดแช่น้ำเกลือนิดหนึ่งนะคะมะเขือจะไม่ได้ดำนะคะมะเขือจากสวนมันก็จะลูกเล็กมั่งลูกโตมั่งสวยมั่งไม่สวยมั่งใส่ปลาทู2ตัวนะคะ เพื่อนๆซุปมะเขือค่ะ ของที่พิเศษที่สุดก็คืองาคั่วนะคะ เพื่อนๆมาเรามาเตรียมทำกันเลยนะคะ เราก็จะนำมะเขือลงไปนึ่งนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะนึ่งทุกอย่างปลาทูเราก็นึ่งเอานะคะ เราจะไม่ทอดไม่ต้มค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาทูลงไปนะคะนี่ค่ะ ไปนึ่งกันเลยค่ะ เครื่องปรุงเราก็จะมีน้ำต้มปลาร้านะคะ ปลาร้านี่3ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆที่เราต้มขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา มีพริกป่นนะคะ มีผงนัวหรือผงชูรสถ้าใครทานใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีสะระแหน่ผักชีจีน ผักชีฝรั่งต้นหอมนะคะ งาเราก็คั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ มะเขือเราก็ต้มเสร็จเห็นไหมคะมะเขือเรานี่ต้มไม่ดำเลยเพราะเราแช่น้ำเกลือก่อนนะคะเพื่อนๆ เราก็จะแกะปลาทูนะคะ แกะปลาทู ซุปค่ะ ปลาทูเขาแบบสดเลยค่ะเพื่อนๆ สวยด้วย ปลาทูปรุงอาหารถ้าไม่สดก็ไม่อร่อยนะคะ ต้องสดสดอ้วนๆหน้านี้ปลาทูอ้วนเนาะ ต้องเก็บก้างออกให้หมดนะคะ ถ้าก้างไม่หมดติดคอและยุ่งนะคะ เราก็แกะปลาทูเสร็จเรียบร้อย เอาปลาทูลงก่อนนะคะ ปลาทูลงก่อนค่ะ ตำให้ปลาทู ละเอียดนิดหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ มะเขือลงไปค่ะ พอค่ะ เราก็เอามะเขือลงนะคะ มะเขือ ขาวจั๊วะเลย เราก็ใส่งาลงไปนะคะ งาใส่เยอะๆยิ่งอร่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่หอมลงไปค่ะ ให้เหลือสะระแหน่นิดหนึ่งไว้โรยหน้านะคะเพื่อนๆ ซุปอีสานบ้านเฮานี่ต้องใส่งานะคะเพื่อนๆถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าเราไม่ใส่มันก็ไม่อร่อยเนาะ พริกก็ใส่ไปนิดนึงค่ะ พริกนี่เผ็ดมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าคนคอเผ็ดก็ใส่ไปเยอะๆได้เลยนะคะผงนัวก็ประมาณนี้ค่ะพอ น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้านี่ต้มเจือจางน้ำนะคะ น่าจะไม่เค็มเนาะ เราก็จะใส่ไป4ช้อนโต๊ะนะคะ มีก้างติดไปอันหนึ่ง โอ้มีก้างหลายอันเพื่อนๆ ตอนแกะไม่ค่อยเจอเพราะ เอามาโขลกแล้วเจอหอมงามาก เฉิดไปนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาร้าทั้งหมดเลยนะคะ เท่ากับปลาร้าที่ยังไม่ได้ต้มก็3ช้อนโต๊ะ แล้วก็มาเจือกลางน้ำนะคะเพื่อนๆ ต้มใส่น้ำเนาะ อร่อยค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะไม่ยากค่ะ ง่ายๆสบายกระเป๋าค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็มีผักค่ะ แกบกับแก้มนะคะเพื่อนๆ มีผักชีจีนแล้วก็ผักชีลาวแล้วก็ผักกาดนะคะผักกาดเขียวหน่อยข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ลองทำนะคะไม่ยากค่ะ ง่ายๆสบายกระเป๋าอร่อยมากมาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ